สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ สอง ชิ้น มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ ภายนอกก็จะมีเก็บสีนะครับทั่วๆไป แต่ว่าพื้นฐานบอดี้อะไรพวกนี้สวยอยู่แล้วนะครับ สีตัวตรงนี้ก็เป็นสีเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์ก็จะมีตัดนะครับ คัน คันส่งหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับ กระทะล้อก็จะมีเก็บสีใหม่ เบาะเปลี่ยนใหม่ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีใหม่นะครับ คันเกียร์อะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีดัดแปลง รถคันนี้ พื้นฐานเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกอะไรต่างๆ ก็คือ ปกตินะครับ ก็คือจะมีเก็บแค่ภายนอกนะครับ ก็ถือว่ารถยัง สภาพโอเคนะครับ ถ้าเทียบกับ แอล สามสิบสี่ ทั่วๆไปนะครับ เพราะด้วยของอายุการใช้งาน สามสิบสี่ ค่อนข้างจะ ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ตัวนี้ก็จะมีเก็บภายนอกเก็บอะไรทั่วไปนะครับ ไม่ได้แบบมีซ่อมหนัก เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ต้องเผาหัว สตาร์ทติดชึ่งเดียวเลย ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังก็ยังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกติครับ ไม่หนัก น้ำหนักคลัตช์ น้ำหนักเบรกก็ปกติหมดนะครับ เฟืองท้ายคันนี้วิ่งเร็วก็ความรู้สึกไม่หอนนะครับ ถามว่ามีเสียงไหมมันก็มีเสียงเป็นปกตินะครับสำหรับรุ่นพวก แอล สามสี่ แต่ว่าไม่ได้ว่าดังผิดปกตินะครับ ก็จะมีเสียงเวลาวิ่งเร็ว โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ รถ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อม ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ